มงคลชีวิต บูชาบุคคลที่ควรบูชา ต้นไม้เมื่อยังเล็กเป็นต้นกล้าอยู่ จำเป็นต้องมีหลักค้ำประคองไว้ ป้องกันไม่ให้ล้มรากขาดตายเสียก่อนฉันใด ผู้ที่หวังความเจริญก้าวหน้า ก็จำเป็นต้องบูชาบุคคลที่ควรบูชา ไว้เป็นตัวอย่างการดำเนินชีวิตที่ถูก เป็นหลักใจ ป้องกันความเห็นผิด และอกุศลกรรมต่างๆ มีให้ย้อนกลับกำเริบขึ้นมาอีกฉันนั้น การบูชาคืออะไร การบูชาก็คือการเลื่อมใสยกย่องเชิดชู ด้วยกิริยาอาการสุภาพที่เราแสดงต่อผู้ที่ควรบูชา ทั้งต่อหน้าและลับหลัง การแสดงต่อหน้าเป็นการแสดงให้ท่านทราบว่าเรามีความเคารพ และตระหนักในคุณงามความดีที่มีอยู่ในตัวของท่านอย่างจริงใจ การแสดงลับหลังเป็นการเตือนใจตัวเราเอง ให้ผูกใจไว้กับคุณธรรมอันสูงส่งของท่าน ก่อให้เกิดความรู้สึกอยากกระทำตาม ใจเราจะได้ยกสูงขึ้นเสมอ ไม่เลื่อนไหลไปในทางชั่ว การบูชาเป็นกุศโลบายสำหรับฝึกใจที่ยังหยาบกระด้าง เพราะไม่อาจยอมรับคุณงามความดีของผู้อื่น ให้ละเอียดอ่อนลง ผู้ที่ยังด้อยปัญญา ยังไม่เข้าใจในคุณธรรมความดีของผู้ที่ควรบูชานัก แต่หากได้เคยชินกับการบูชาแล้ว ในที่สุดย่อมสามารถเห็นถึงคุณธรรมความดีที่มีอยู่ในตัวของผู้ที่เราบูชาได้อย่างแจ่มชัด จนเกิดความเลื่อมใสกลายเป็นการบูชาอย่างแท้จริง อยากทำความดีตามท่านบ้าง ผู้ใหญ่จึงควรสอนบุตรหลาน ให้รู้จักสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย เป็นการปลุกศรัทธาให้รู้จักบูชาบุคคลที่ควรบูชาตั้งแต่เด็กๆ มงคลที่3บูชาบุคคลที่ควรบูชา บุคคลที่ควรบูชาก็คือ บุคคลที่มีคุณความดีควรค่าแก่การระลึกนึกถึง และยึดถือเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตาม ได้แก่ผู้มีศีลสมาธิปัญญาสูงกว่าเรานั่นเอง ซึ่งก็ประมวลสรุปได้ดังนี้ 1. พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นบัณฑิตที่ประเสริฐสุดในโลก ทรงไว้ด้วยพระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณ จัดเป็นบุคคลที่ควรบูชาของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย 2. พระสงฆ์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบก่อนแล้ว จึงสอนให้ผู้อื่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามอย่างบ้าง จัดเป็นบุคคลที่ควรบูชาของพุทธศาสนิกชน 3. พระมหากษัตริย์ผู้ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมเป็นธรรมราชา จัดเป็นบุคคลที่ควรแก่การบูชาของประชาชน 4. บิดามารดาและญาติโยมที่มีความประพฤติดีเป็นบัณฑิตที่อยู่ในฐานะสูงเกินกว่าจะคบ จัดเป็นบุคคลที่ควรแก่การบูชาหรือปูชนียบุคคลของบุตรหลาน 5. ครูอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถความประพฤติดี เป็นบัณฑิตที่อยู่ในฐานะสูงเกินกว่าศิษย์จะคบหาจัดเป็นบุคคลที่ควรแก่การบูชาของศิษย์ 6. ผู้บังคับบัญชาที่มีความประพฤติดีตั้งอยู่ในธรรมจัดเป็นบุคคลที่ควรแก่การบูชาของผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา และนอกจากนี้บัณฑิตที่มีเพศภาวะสูงเกินกว่าที่จะคบหาในฐานะผู้เสมอกันได้ล้วนจัดเป็นบุคคลที่ควรแก่การบูชาทั้งสิ้น สิ่งที่เนื่องด้วยท่านเหล่านี้ก็จัดเป็นสิ่งที่ควรบูชาอีกเช่นกัน เพราะเมื่อเราบูชาสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ระลึกนึกถึงคุณงามความดีของบุคคลที่สิ่งเหล่านี้มีความเกี่ยวข้องตัวอย่างคือ 1. สิ่งที่เนื่องด้วยพระพุทธเจ้าเช่นพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์พระพุทธรูปพระบรมสารีริกธาตุสังเวชนียสถานต่างๆ 2. สิ่งที่เนื่องด้วยพระสงฆ์เช่นพระธาตุรูปพระสงฆ์สาวกเป็นต้น 3. คำสั่งสอนรูปภาพของบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้บังคับบัญชาพระมหากษัตริย์ซึ่งตั้งใจประพฤติธรรมเป็นบัณฑิตจัดเป็นสิ่งที่ควรบูชาทั้งสิ้น การแสดงออกถึงความบูชาทางกาย ไม่ว่าจะเดินยืนนั่งนอนหรือประกอบกิจการใดๆเมื่ออยู่ต่อหน้าท่านหรือสัญลักษณ์ตัวแทนของท่านอย่างเช่นรูปปั้นภาพถ่ายก็อยู่ในอาการสำรวม 2. ทางวาจา สรรเสริญยกย่องคุณความดีของท่านทั้งต่อหน้าและลับหลังอย่างเช่นการสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยการนำความดีของท่านไปสรรเสริญ 3. ทางใจ ตามระลึกถึงคำสอนของท่านด้วยความเคารพและซาบซึ้ง ประเภทของการบูชา การบูชาในทางปฏิบัติมีสองประเภทคือ 1. อามิสบูชา การบูชาด้วยสิ่งของ บุตรระลึกถึงคุณของบิดามารดา ศิษย์ระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ จึงบูชาด้วยการนำทรัพย์สินเงินทองของใช้ไปมอบให้เป็นต้น การบูชาพระรัตนตรัยด้วยดอกไม้ธูปเทียนก็จัดเป็นอามิสบูชาเช่นกัน 2. ปฏิบัติบูชา ก็คือการบูชาด้วยการตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามคำสอน ตามแบบอย่างที่ดีของท่าน พยายามกำจัดความโลภความโกรธความหลง ด้วยการให้ทาน รักษาศีลเจริญภาวนา ตามคำสอนของท่าน การปฏิบัติบูชานี้จัดเป็นการบูชาที่สูงสุด เพราะเป็นวิธีที่จะทำให้กายวาจาใจของเราใสสะอาดบริสุทธิ์ เป็นบัณฑิตตามท่านได้โดยเร็ว ข้อเตือนใจ สำหรับท่านทั้งหลาย นักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย พึงระลึกเสมอว่า สิ่งที่เราจะเรียนรู้นั้น ถ้าเราเทิดทูนบูชา ตั้งใจประคองรักษาอย่างดี ไม่นำไปล้อเลียนหรือพูดเล่น ผลของการศึกษาเล่าเรียน ตลอดจนการปฏิบัติธรรมของเรา ย่อมจะมีความเจริญก้าวหน้า ประสบผลสำเร็จได้อย่างน่าอัศจรรย์ ตรงกันข้าม ถ้าเราไม่เคารพ แต่กลับลบหลู่ครูอาจารย์ หรือสิ่งที่จะเรียนรู้ ความเข้าใจ ความซาบซึ้ง ที่จะปฏิบัติตามคำสอนก็หมดไป เกิดความรู้สึกไม่อยากบูชาหรือไม่ศรัทธา ใจที่ควรจะตึกนึกถึงธรรมะ หรือบทเรียนต่างๆก็มืดมน เป็นการปิดกั้นหนทางที่จะเข้าถึงปัญญา อันจะเป็นแสงสว่างส่องนำวิถีชีวิต ให้ก้าวไปในทางที่ถูกที่ควร ที่ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ข้อควรระวัง อย่าบูชาสิ่งที่ไม่ควรบูชา เพราะจะชักนำไปสู่ความงมงายหลงผิด จิตใจขุ่นมัวเป็นพาลไป 1. ไม่บูชาคนพาลหรือไม่ยกย่องเชิดชู ไม่ส่งเสริม ไม่สนับสนุนคนพาล ไม่ว่าคนพาลนั้นจะมียศศักดิ์สถานภาพสูงส่งเพียงใดก็ตาม 2. ไม่บูชาสิ่งที่เนื่องด้วยคนพาล อย่างเช่นรูปภาพ รูปปั้น ผลงาน สิ่งของ เครื่องใช้ของคนพาล หรือทำตามคำแนะนำของคนพาล 3. ไม่บูชาสิ่งที่บูชาแล้ว ไม่ทำให้เกิดสิริมงคล เช่นรูปภาพดารา นักร้องนักกีฬาที่ไม่มีคุณธรรมเพียงพอ ภาพโฆษณาเกี่ยวกับอบายมุข อย่านำมาประดับบ้านเรือน และ 4. ไม่บูชาสิ่งที่บูชาแล้วทำให้งมงาย ไม่เกิดปัญญา เช่นต้นไม้ใหญ่ ภูเขาสูง ศาลพระภูมิคนทรง ภูตผีปีศาจ สัตว์ที่เกิดมามีลักษณะผิดปกติ กราบ3อย่าง วิธีการบูชาพระพุทธรูปที่ใช้กันมาก คือการกราบ ซึ่งผู้ที่กราบพระนั้น แยกได้หลายประเภทดังนี้ ยิ่งกราบยิ่งเมื่อย พวกที่เห็นคนอื่นกราบพระก็กราบตามเขา โดยไม่รู้ความหมายทำลวกๆ เหมือนลิงไหว้เจ้า อย่างนี้ก็ไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรเมื่อยเปล่า ยิ่งกราบยิ่งโง่ ก็คือพวกที่กราบพระ แล้วขอในสิ่งที่ไม่สมควร อย่างเช่นกราบพระขอหวย หรือไม่ดูหนังสือแล้วกราบพระขอให้สอบได้ ยิ่งกราบยิ่งฉลาด คือพวกที่กราบพระแล้วยึดถือเอาพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ มาเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติประพฤติตาม กราบครั้งที่หนึ่งระลึกถึงพระปัญญาคุณของพระพุทธเจ้า ที่ทรงมีปัญญามาก สามารถพิจารณาเห็นทุกข์และคิดค้นวิธีการดับทุกข์ได้ด้วยพระองค์เอง ทั้งนี้เพราะพระองค์ศึกษาธรรมและฝึกสมาธิมามาก จึงมีใจใสสว่าง จนสามารถตรัสรู้ธรรมปราบกิเลสในตัวได้หมด เราก็ต้องตั้งใจมั่น ฝึกสมาธิศึกษาธรรมตามอย่างพระองค์ด้วย กราบครั้งที่สองระลึกถึงพระบริสุทธิ์ที่คุณของพระองค์ ที่ทรงมีความบริสุทธิ์ทั้งกายวาจาใจ เพราะพระองค์ทรงรักษาศีลมามาก ไม่เคยให้ร้ายแก่ใครเลย ช่วยเหลือสัตว์โลกมานับภพนับชาติ เป็นตัวอย่างในการรักษาศีลได้อย่างดี เราก็ต้องตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์อย่างพระองค์ด้วย กราบครั้งที่สามระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ทรงเทศนาสั่งสอนผู้คนทั้งหลาย โดยไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยาก เพราะพระองค์ทรงบำเพ็ญทาน ช่วยเหลือสัตว์โลกมานับภพนับชาติไม่ถ้วน จึงมีความเมตตากรุณาเป็นเลิศ เราก็ต้องตั้งใจหมั่นให้ทาน มีความกรุณาช่วยเหลือผู้อื่นตามอย่างพระองค์ด้วย อานิสงส์ของการบูชาบุคคลที่ควรบูชา อย่างความเห็นถูกที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น อย่างความเห็นถูกที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญงอกงาม ทำให้มีกิริยามารยาทสุภาพอ่อนโยน น่ารัก น่านับถือ ทำให้จิตผ่องใส เพราะตึกอยู่ในกุศลธรรมเสมอ ทำให้มีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์ขึ้น เพราะมีความสำรวมระวัง เป็นการป้องกันความประมาท ป้องกันความลืมตัวความหลงผิด เพราะตระหนักอยู่เสมอว่า ผู้ที่มีคุณธรรมสูงกว่าตนยังมีอยู่ ทำให้เกิดกำลังใจและอานุภาพอย่างมหาศาล สามารถคุ้มครองป้องกันตน ให้พ้นจากอุปสรรคและภัยพาลต่างๆได้ เป็นการกำจัดคนพาลให้พินาศไปโดยทางอ้อม เพราะมีแต่คนบูชาบัณฑิตผู้มีคุณธรรม เป็นการเชิดชูบัณฑิตให้สูงเด่น ทำให้ท่านสามารถบำเพ็ญกรณียกิจได้สะดวกกว้างขวางยิ่งขึ้น ผู้ใดพึงบูชาท่านผู้อบรมตนแล้วผู้หนึ่ง แม้เพียงครู่เดียว การบูชาของผู้นั้นประเสริฐกว่าการบูชาของบุคคลผู้บูชาโลกิยะมหาชน ด้วยทรัพย์เดือนละพันตลอด100 ปี